อันนี้เป็นสภ.บ่อวิน ที่มีเบิร์ดนี่ร้องมาว่าถูกอาสาของสภ.บ่อวิน เดี๋ยวผมจะคุยกับแฟนของเขาหลังจากผมเปิดคลิปนี้ก่อน เปิดคลิปก่อนนะครับ สภ.บ่อวินนะครับ
คุณนี่ยึดบัตรทำไม
เอาเพื่อเป็นหลักฐานครับ
<laughs>
ผมก็บอกว่าผมลืมใบขับขี่ มีการตั้งด่านใช่ไหมครับ ผมลืมใบขับขี่ผม เพราะว่าผมจะกลับบ้าน แล้วรถผมโดนชนด้วย ผมจะเอารถผมไปซ่อม
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยเก็บบัตร เก็บใบขับขี่ เก็บอะไรออกหมด
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผม
แล้วทำไมต้องเอาเครื่องเป่าเครื่องใหญ่มาเป่าผมด้วยครับ ผมผิดข้อหาอะไรครับ ผมถามหน่อย
ฮัลโหลครับ ซอยแรกอ่ะ
ผมแค่ลืมใบขับขี่แค่นั้น
เอาลืมใบขับขี่ เข้ามาเอาใบขับขี่มาซอยแรกให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรา
เอา ไม่ครับ ยึดใบขับขี่ผมไม่ได้ครับ
ผมไม่ได้ยึด เดี๋ยวให้ตรวจสอบ โอเค
ตรวจสอบได้ครับ ครับ ดูแค่นี้ก็พอแล้วครับ
มาห้องแถวเนี่ย
เอามา จะได้เรียบร้อยเลย โอเค คาบแล้วเป่าเลยครับ ยาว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  เดี๋ยวเอาใหม่นะ อย่าสะดุดนะ พี่เบียนสาธิตให้ดูหน่อย เดี๋ยวดูพี่เขาสาธิตวิธีการเป่านะครับ
ทำงานโรงงานไหมครับ
ครับผม
ทำงานโรงงานไหม
ผมหยุดงานแล้วครับ
เออ ทำงานโรงงานไหม เวลาเทสโรงงานก็เทสปอดไง
นี่ นี่ ดู
เป่า ดูอย่างเขาครับเนี่ย
ได้ครับ
อ่ะ มา ยาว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  อย่าสะดุด อย่าสะดุด เห็นไหม พี่เขาไม่สะดุดเลย
อย่าสะดุดครับ ประมาณ 5 วิ
พี่ พวกผมต้องทำงานต่อ เสร็จตรงนี้ นี่
ใช่ครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะตามผม ผมก็จะไปด่านอยู่
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ
เห็นอะไร
ครับ
วิสัยพวกผมก็ต้องตาม
ครับ นะ ผมก็เป่าให้หลายรอบแล้วนี่ จะเอาอะไรกับผมอีก
เอาให้เสร็จแบบพี่เขา อ่ะ คาบแล้วเป่าครับ ยาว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  มันสะดุดอ่ะพี่ พี่เวียนเอาใหม่ดิ ดูนะ
โอ้ ถ้าขึ้น ถ้าขึ้น มันขึ้นแล้วครับ
เอาเครื่องให้ได้ครับเนี่ย เป่าเนี่ย
ดู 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 รบกวนพี่ดูหน่อยครับ พวกผมต้องทำหน้าที่ แล้วพวกผมต้องไปตั้งด่านต่อ
ฟังนี่ครับเนี่ย เป่าเงี้ย
ผมก็แค่ลืมใบขับขี่ ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย ตรวจเยี่ยวตรวจอะไร ผมก็ตรวจเลย
ครับ ยาวยาวยาว เป่าเป่าเป่า แรงอีก แรงอีก อย่าถอย อย่าถอย เอาใหม่ เอาใหม่
พี่ก็ดันผมมาเนาะ ผมก็ถอยดิ มันโดนฟันผมเนาะ
พี่
ถ้ามันขึ้นนะมันขึ้นแล้วครับ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้ดื่มจริงๆ
มันต้องเป่าให้ถูกวิธี
ให้มันดังแป๊บครับ
ให้มันดังปั๊บ เดี๋ยวพวกผมบอกเอง แต่ถ้าพี่นะ ผมขอร้อง จะได้ไม่เสียเวลากันนะ
ผมนี่แหละเสียเวลา
อ่ะ รีบเป่าจะได้ไม่เสียเวลาพี่ ครับ เป่ามา ยาว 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 เดี๋ยวขอใหม่ แบบเมื่อกี้ดีแล้ว มันสะดุดหนึ่งครั้ง แบบเมื่อกี้
โอ้ยหนอ ผมจะเป็นลมแล้วนี่ พี่จะเอาอะไรกับผมนักหนา กับประชาชนน่ะ ผมถามหน่อย
เอางี้ไหมครับ ผมก็ถ่ายกันนะเนี่ย
ใช่
แต่ผมไม่มีปัญหาครับ คุณมี ผมมีโลโก้โรงงานคุณ คุณตกงานครับ
อ๋อ
ผมเอานี่เลยครับ ตกงาน
อันนี้ไม่ใช่โลโก้โรงงานผมครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
เป่ายาว ยาว ยาว โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ แบบนี้ผมก็เป็นลมตายพอดีแหละครับ ถ้าจะมาเอากับผมอย่างเงี้ย
พี่
เนี่ยเป่าอย่างเงี้ยฮะ
ผมขอ
ผมขอร้องเหมือนกันนะครับ ถ้ามันขึ้นนะ มันขึ้นแล้ว ถ้าผมดื่มนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่กุญแจมือไปด่านเลย
เป่าให้มันฮอดแป๊ก
ขัดขืนเจ้าพนักงาน และหนีด่าน หนีการจับกุมครับ
ผมไม่ได้หนีด่านครับ ผมลืมใบขับขี่ ผมกลับมาเอาใบขับขี่แล้วพี่เขาขี่
อยากเว้าให้ฟัง บักอาสานี่ก็เป็นคนลาวคือกันนี่แหละ คนลาวอีสานนี่แหละ คนลาวอีสานนี่แหละ อยากแสดงกล้ามดาก พ่อเอ้ย ถ้า สภ.บ่อวินยังปล่อยให้อาสามีอำนาจ แล้วก็ใช้อำนาจขนาดนี้นะ คนที่ต้องถูกเด้งอ่ะ คือต้องเป็นผู้กำกับอ่ะ ผมบอกเลยว่าเป็นผู้กำกับ ผู้ใดมีข้อมูลเรื่องต่างๆ ที่มิชอบ บ่ว่าสิเป็นหวยบ่อนซ่องอยู่ในเขต สภ.บ่อวิน หวยบ่อนซ่องในเขต สภ.บ่อวิน คาราโอเกะทุกอย่างเลย ท่านส่งเข้ามาเลย สิ่งใดที่ผมสิเฮ็ดให้ผู้กำกับคนเนี่ยต้องรับผิดชอบกับสังคมได้ ผมสิเฮ็ด ผมสงสารน้องเขา ผมสิสรุปสุดท้ายว่าน้องเขาผิดหรือบ่ผิด แต่ว่าผมเห็นอาสาเฮ็ดงานแล้ว หัวหน้าชุดมึงบ่ต้องไปรับผิดชอบดอก กูสิเล่นผู้กำกับเอง ผมสิจัดการกับผู้กำกับเอง เพราะว่าผู้กำกับถือว่าต้องรับทั้งผิดทั้งชอบ คุณปล่อยให้อาสามากลางขนาดนี้ มาตระเวนหาคนที่เขาดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ที่จริงอะ บ้านเมืองเฮาอะนะ มันจะต้องเอาให้มันมีกิจจลักษณะ คันสิแบบนี้อะนะ คันซั้นพวกมึงคือบ่เอาอาสาไปจับโต๊ะบ่อน พวกมึงคือบ่เอาอาสาไปจับหวยเถื่อน พวกมึงคือบ่เอาอาสาไปจับหวยใต้ดิน พวกมึงคือบ่เอาอาสาไปจับพวกขายลอตเตอรี่เกินราคา หรือว่าเขต สภ.บ่อวินบ่มีคนขายลอตเตอรี่เกินราคาแม่นบ่ เอาสิ ถ้า สภ. บ่อวินต่อไปนี่ ถ้ามีแม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่เกินราคา แจ้งผมมาเลยครับ เดี๋ยวเฮาสิพากันไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยปล่อยให้คนขายลอตเตอรี่ ปกติลอตเตอรี่ต้องขาย 80 บาท ถ้าแม่งขายเกินราคาจาก 80 บาท มาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับได้เลย แสดงว่าผู้กำกับปล่อยปละละเลยดิ ไอ้ที่ประชาชนแม่งหาเช้ากินค่ำแม่งสิเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าเวลาอย่างอื่นๆ แม่งปล่อยผ่านได้ยังไงอะ ท้าเดิมพันบ่ล่ะ เอาตำแหน่งประชาชนกับตำแหน่งผู้กำกับเข้าแลกว่า ตกลงบ่มีอบายมุขเลยแม่นบ่ สภ.บ่อวินบ่มีอบายมุขเลยแม่นบ่ ถ้ามีก็บ่ต้องอภัยกันแม่นบ่ ผมก็ต้องติดคุก ผู้กำกับต้องออกจากราชการ เอาแบบนั้นบ่ครับ ผมท้า ผมขอท้าผู้กำกับ สภ.บ่อวินแล้วกัน แล้วก็คนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ สภ.บ่อวินนะครับ ถ้ามีเรื่องเล่าอย่างที่มัน เอาตั้งแต่เขายังสามารถใช้อาสาได้ เป็นหยังผมสิใช้เครือข่ายของผมบ่ได้บ้างฮะ เอารบกันจักตั้งหนึ่งพอเอ้ย รบกันจักตั้งหนึ่ง สู้กันจักข้างหนึ่ง ให้มันตายไปข้างหนึ่งแล้วกัน ประเทศไทยเนี่ยนะ ถ้า สภ.บ่อวินปล่อยให้เกิดมีอบายมุข หวยบ่อนซ่อง โต๊ะบ่อน ถ้ามีผู้กำกับต้องอยู่บ่ได้นะครับ ผู้ใดถ้ามีเอกสาร มีหลักฐาน มีพยานอิหยังต่างๆ ส่งเข้ามาให้ผมเลย ผมสิส่งให้ ผบ.ตร. เอง เอา เฮามาว่าตรงไปตรงมาโลด เวลาประชาชนแม่งผิดเล็กๆ น้อยๆ อภัยตักเตือนได้บ่ แต่ว่าเวลาอบายมุขปล่อยให้แม่งเกิดเต็มบ้านเต็มเมือง แม่งเฮ็ดทำเป็นเฮ็ดบ่เห็น ปั๊ม ปตท. บ่อวิน 120 อ่ะ เอาดิ เอาบ่ล่ะ หรือว่าแม่งประชาชนคนหาเช้ากินค่ำผิดเล็กๆ น้อยๆ ไอ้พวกผิดเป็นสันดาน ไอ้พวกเฮ็ดสีเทาๆ นี่จนร่ำรวย แม่งผู้รักษากฎหมายแม่งเสือกปล่อยให้อยู่ได้อะ ปล่อยให้คนขายหวยอยู่ได้ ปล่อยให้คนเฮ็ดโต๊ะบ่อนอยู่ได้ ปล่อยให้พวกเปิดร้านอาหารผิดกฎหมายอยู่ได้ แล้วแต่ว่าเวลาแบบนี้แม่งสิเอาเป็นเอาตายกับพวกเขาให้ได้เลย โดยพวกมึงบ่เคยคิดเลยว่า พวกมึงก็เทาคือกันน่ะ พวกมึงก็เทาคือกัน ถ้าบ่เทาคือบ่เฮ็ดให้มันขาวทั้งหมดเอา บ่แม่นขาวเฉพาะพวกของเจ้าของ มันต้องขาวทั้งหมด ขาวทั้งอำเภอ ขาวทั้งเขตพื้นที่รับผิดชอบของ สภ. โอ้โธ่เอ้ย ถ้าสิสู้กันแบบนี้นะ ในประเทศไทยสู้หม่องใดมึงก็สู้ มึงก็อยู่บ่ได้ดอก แล้วก็ที่สำคัญ แม่งเอาอาสามาเป็นใหญ่นี่นะ ผมบอกเลยว่ามึงค้างไว้เลย ความฉิบหายสิเข้ามาเยือน ถ้าเมื่อใดพวกมึงเอาอาสาเป็นใหญ่ และถ้าพวกมึงเอาอาสามีอำนาจเท่ากับตำรวจอะนะ พวกมึงค้างไว้เลย แล้วก็ในฤดูกาลโยกย้าย พวกมึงอยู่บ่ได้ดอก ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ถ้าเป็นข้อมูลเด็ดๆ สำคัญเนี่ย ผมสิมอบเสื้อให้ตัวหนึ่ง ผมสิมอบเสื้อนักรบด่านเถื่อน ผมสิเป็นผู้ไปมอบเอง อยู่ที่ สภ.บ่อวิน ส่งเข้ามาเลยครับ โดยเฉพาะไอ้พวกขายลอตเตอรี่เกินราคา ส่งเข้ามาเลยครับ ผมสิแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับเองว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เอาเลยครับ เอาแบบแม่งให้มันอายคนทั้งแผ่นดินคือปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่ะ เออ เอาที่แบบปลัดน่ะ เอาแบบนั้นแหละ ไอ้โง่เป็นควาย ไอ้เหี้ย นั่นแหละ เอาแบบนั้นเลย เอาแบบนั้นบ่ เอาสะทด เอาสะทบแบบนั้นเลยบ่ ไปบูลลี่แบบนั้นเลย เอาแบบนั้นบ่ล่ะ เออ มันสิได้ตายกันไปข้างหนึ่ง พวกมึงต้องการให้ประชาชนสีขาว แล้วอีกข้างหนึ่งสีเทาอ่ะ แต่ว่าไอ้แม่งไอ้สีเทาอยู่ได้ ไอ้ประชาชนนี่แม่งอยากสีเทาบ้าง เล็กๆ น้อยๆ แม่งบ่ปล่อยอ่ะ แม่งเจ็บปวดชีวิตดิ ชีวิตแม่งโคตรเจ็บปวด แต่ว่าเวลาประชาชนแม่งสิเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าไอ้เวลาไอ้พวกสีเทาๆ แม่งพวกมึงบ่เคยให้ความสำคัญ ทำเป็นตาบอดสี จริงๆ ผมอยากเว้ามากกว่านี้ แต่เว้าบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเข้าข่ายหมิ่นประมาทพวกเขา ฮะ ในตลาดเยอะแยะ ขายเกินราคา ผู้กำกับมึงเห็นบ่ เอา ผมถามผู้กำกับ ผู้กำกับ สภ.บ่อวิน มึงเคยรู้บ่ ผู้กำกับ สภ.บ่อวิน มึงเคยรู้บ่ว่า ในเขตพื้นที่ของพวกมึงเนี่ย เขาขายลอตเตอรี่เกินราคา ผิดกฎหมายบ่ ถามก่อน ถ้าผิดกฎหมายนี่คุยกัน ถ้าบ่ผิดกฎหมาย มึงเอากฎหมายมาตราใดที่อนุโลมให้พวกเขาขายเกินราคาได้ หรือว่าเขารับมาราคาแพง มึงต้องจำยอมให้พวกเขาขายเกินราคา เอาแค่ประเด็นเนี่ย มึงก็ไปต่อบ่ได้แล้ว แต่ว่าเวลาประชาชนแม่งเล็กๆ น้อยๆ แม่งสิเอาเป็นเอาตาย มึงเคยปล่อยแถวยามมื้อเช้าเนี่ย มึงเคยให้โอวาทเรื่องนี้บ่ เคยสร้างบ่ สร้างมิตรภาพกับประชาชน เคยให้โอกาสบ่ มึงเคยบอกว่าให้ลูกน้องของมึงให้โอกาสกับประชาชนบ้าง แต่ว่าเวลาไอ้พวกสีเทาๆ เป็นหยังมันคือขายได้ ถ้าตำรวจบ่ให้โอกาส มึงสิขายได้บ่ กูถามก่อน ขายบ่ได้ ถ้าตำรวจบ่ให้โอกาส อันนี้เป็นสิ่งที่เห็น มึงบ่ต้องไปเว้าเรื่องหวยใต้ดิน มึงบ่ต้องไปเว้าเรื่องคาราโอเกะ มึงบ่ต้องไปเว้าเรื่องอาหาร ร้านอาหารเลย เว้าแค่นี้มึงก็ไปบ่ได้แล้ว มันเจ็บปวด เดี๋ยวผมสิเว้าเรื่องนี้ต่อนะ
เอามา จะได้เรียบร้อยเลย โอเค อ่ะ คาบแล้วเป่าเลยครับ ยาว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  เดี๋ยวเอาใหม่นะ อย่าสะดุดนะ พี่เบียนสาธิตให้ดูหน่อย
เดี๋ยวดูพี่เขาสาธิตวิธีการเป่านะครับ ทำงานโรงงานไหมครับ
ครับผม
ทำงานโรงงานไหม
ผมหยุดงานแล้วครับ
เออ ทำงานโรงงานไหม เวลาเทสโรงงานก็เทสก่อนไง
นี่ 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 ดู ดู
เป่า ดูอย่างเขาครับเนี่ย
ได้ครับ
อ่ะ มา ยาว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  อย่าสะดุด อย่าสะดุด เห็นไหม พี่เขาไม่สะดุดเลย
ครับ ประมาณ 5 วิ
พี่ พวกผมต้องทำงานต่อ เสร็จตรงนี้ นี่จะ
ใช่ครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะตามผม ผมก็จะไปด่านอยู่
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ
เห็นอะไร
ครับ
วิสัยพวกผมก็ต้องตาม
ครับ นะ ผมก็เป่าให้หลายรอบแล้วนี่ จะเอาอะไรกับผมอีก
เอาให้เสร็จแบบพี่เขา อ่ะ คาบแล้วเป่าครับ ยาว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  มันสะดุดอ่ะพี่ พี่เวียนเอาใหม่ดิ ดูนะ
โอ้ ถ้าขึ้นมันขึ้นแล้วครับ
เอาเครื่องให้ได้ครับเนี่ย เป่าเนี่ย
ดู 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 รบกวนพี่ดูหน่อยครับ พวกผมต้องทำหน้าที่ เดี๋ยวพวกผมต้องไปตั้งด่านต่อ
ฟังนี่ครับเนี่ย เป่าเนี่ย
นะ
ผมก็แค่ลืมใบขับขี่ ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย ตรวจเยี่ยวตรวจอะไรผมก็ตรวจเลย
ครับ ยาวยาวยาว เป่า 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 แรงอีก แรงอีก อย่าถอย อย่าถอย เอาใหม่ เอาใหม่
พี่ก็ดันผมมาเนาะ ผมก็ถอยดิ มันโดนฟันผมเนาะ
พี่
ถ้ามันขึ้นนะมันขึ้นแล้วครับ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้ดื่มจริงๆ
มันต้องเป่าให้ถูกวิธี
ให้มันดังแป๊กครับ
ให้มันดังแป๊ก เดี๋ยวพวกผมบอกเอง แต่ถ้าพี่นะ ผมขอร้อง จะได้ไม่เสียเวลากันนะ
ผมนี่แหละเสียเวลา
อ่ะ รีบเป่าจะได้ไม่เสียเวลาพี่ ครับ เป่ามายาว ยาว ยาว เดี๋ยวขอใหม่ แบบเมื่อกี้ดีแล้ว มันสะดุดหนึ่งครั้ง แบบเมื่อกี้
โอ้ยเนาะ ผมจะเป็นลมแล้วนี่ พี่จะเอาอะไรกับผมนักหนากับประชาชนเนี่ย ผมถามหน่อย
เอางี้ไหมครับ ผมก็ถ่ายกันนะเนี่ย
ใช่
แต่ผมไม่มีปัญหาครับ ผมมีโลโก้โรงงานคุณ คุณตกงานครับ
อ๋อ
ผมเอานี่เลยครับ ตกงาน
อันนี้ไม่ใช่โลโก้โรงงานผมครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
เป่ายาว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  โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ แบบนี้ผมก็เป็นลมตายพอดีแหละครับ ถ้าจะมาเอากับผมอย่างเงี้ย
พี่
เนี่ยเป่าอย่างเงี้ยฮะ
ผมขอ
ผมขอร้องเหมือนกันนะครับ ถ้ามันขึ้นนะมันขึ้นแล้ว ถ้าผมดื่มนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่กุญแจมือไปด่านเลย
เป่าให้มันฮอดแป๊ก
ขัดขืนเจ้าพนักงาน และหนีด่านหนีการจับกุมครับ
ผมไม่ได้หนีด่านครับ ผมลืมใบขับขี่ ผมกลับมาเอาใบขับขี่ แล้วพี่เขาขี่กลับมาด้วย แล้วตามผมทันไหม ตามทันครับ ถ้าผมหนี ผมหนีไปนู่นแล้ว ตามผมไม่ทันหรอก ผมรถยนต์ อันนี้มอไซค์
เป่าให้เขา
ยังไงก็ตามผมไม่ทัน
พี่แป๊บนึง ทุกคนเงียบ ผมคุยเอง ผมเชื่อว่าพี่เขาจะให้ความร่วมมือกับผม
ผมให้ความร่วมมือครับ
เดี๋ยวผมเป่าให้พี่ดูนะ เจ้าหน้าที่เป่าเอง พี่ดูนะ พี่ดูของผมนะครับ
ครับ
ดูวิธีการเป่าของผม ผมจะไม่สะดุดนะ
ครับ
พี่ดูนะ ถ้าก่อนวัด เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าผ่าน แล้วก็โปรดเป่าลมหายใจ
ครับ
พี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูนะ แล้วพี่รบกวนพี่ทำตามผมนะ
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมาก พี่ดูนะ ผมจะเป่า แค่นี้ เห็นไหมครับ ผมมีสะดุดไหม
ครับ
ผมไม่สะดุดนะครับ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนหลอดใหม่ให้ผมเลยครับ
ผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยของผม
ครับ
0 มิลลิกรัม แค่นั้น จบ
ครับ เปลี่ยนหลอด
ผมขอแค่พี่ยืนยันผมกับผมแบบเนี้ย พวกผมเลิกลากับพี่แค่นั้นเอง
ครับ
นี่หลอดเดิมนะ
ครับ
นะครับ อันนี้หลอดใหม่นะครับ หลอดเดิมนะครับ
เดี๋ยวผมจับเองก็ได้ครับ เครื่องเป่า
เอามาพี่มา
ผมจับเองครับ
เป่า ยาว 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 โอ้ มันสะดุดอ่ะพี่ ผมก็เป่าให้พี่ดูแล้ว ผมเป่าให้พี่ดูแล้วนะครับ
โอ้ จะให้ผมเป่ายังไงครับพี่ ผมก็เป่าอย่างนี้แล้ว เป่าอย่างที่พี่เป่าแล้ว
มันไม่เหมือนกัน มา มา พี่มาเป่าดี
ๆ ผมหมดปัญญาที่จะทำด้วยแล้วครับ
พี่มาเป่าดีๆครับ
หมดปัญญาแล้วครับ
มาเป่าดีๆ
ผมก็เป่าดีๆครับ ผมก็เป่าไม่ได้สะดุดไม่ได้อะไร
มา ขอร้อง อีกทีเดียว อีกทีเดียว คาบยาวๆ ลึกๆ มา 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 แรง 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 โอเค ดีใจ กำลังอ่านผล ถ่ายวิดีโอไว้ 299 นะครับ ไม่ผ่านนะครับ
ผมไม่ได้ดื่มนะครับพี่
ไม่ได้ดื่ม แต่ว่ามันขึ้นแบบนี้ยังไง
โอ้ ผมก็ปวดหัวครับพี่ ผมเป่าตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
คือสรุปว่ากูสิเอามึงให้ได้อะ ถ้าเป็นแบบนี้ ผู้ใดอยู่ในเขต สภ.บ่อวินนะครับ ถ่ายคลิปมาให้ผม ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ ผมบ่ได้รังเกียจพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ แต่ว่าเมื่อมันผิดกฎหมาย มันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันน่ะ ผมไม่ได้รังเกียจเขานะ แต่ว่าถ้าตำรวจปล่อยให้ขายได้ แล้วคนอื่นเฮ็ดผิดกฎหมายบ่ได้แต่ว่าอ๋อ แม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่มีอภิสิทธิ์ เฮ็ดผิดกฎหมายได้ขายเกินราคาได้เหรอครับ ได้เหรอครับได้เหรอครับ แล้ว ฤดูกาลเนี่ยเป็นฤดูกาลโยกย้าย ส่งข้อมูลมาส่งคลิปมาก็ได้ล่อซื้อ เพียงแต่บอกว่าตอนนี้ทายอยู่ใสเขตพื้นที่ใดซื้อลอตเตอรี่จักบาท ผมสิส่งเขาจเรตำรวจผมสิส่งเขาให้ผบ.ตร.ในห่วงในฤดูกาลโยกย้าย มีผลนะ มันเจ็บปวดครับ แล้วก็เรื่องนี้เรื่องของคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยน้องเขา คือสุดท้ายถูกบีบ ต้องไปที่สถานีตำรวจ บ่อวินแล้วก็ถูกขังแล้วก็เมื่อนี้ก็ถูกปรับ ศาลพิพากษาเลยครับ ปรับ10,000 บาท สะใจวะ สะใจตำรวจบ่ถูกใจบ่ครับ อาสาได้จักบาทล่ะครับ เขาให้จักบาทเขาให้เศษเงินหรือเขาให้เงินเป็นก้อน อาสาได้เท่าไหร่ครับ เหตุงานแบบนี้ ผมกำลังโทรคุยกับน้องที่เบิร์ดอยู่ตอนนี้เขาช็อกเขาอยู่ห้อง ICU ผมคุยกับแฟนเขาเมื่อตอนเย็น แต่ว่าถ้าเขารับสายได้ ก็สิพยายามรับสายผมถ้ารับสายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังมื้ออื่นผมค่อยคุยกันได้ผมได้คุยกันเมื่อช่วงเย็น บอกว่าแฟนของเขาเนี่ยคือเบิร์ดเนี่ยที่ถูกจับ ช็อกแล้วก็อยู่ในห้องฉุกเฉินให้ น้ำเกลืออยู่ในความดูแลของแพทย์ของหมอครับ บ่เป็นหยังเขาบ่รับสายก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผมได้คุยตอนเย็นศาลปรับ10,000สะใจตำรวจได้ผลงานครับ แต่ว่าผมว่า ตำรวจกระจอก จับคนเมาได้แต่ว่าจับคนขายลอตเตอรี่เกินราคามื้อนี้บ่ได้ จับพวกเขา บ่ได้ บ่ได้มีเฉพาะพื้นที่ อยู่ในเขตบ่อวิน รอบๆเขตบ่อวิน เขาก็ขายเกินราคาหมด บ่มีปัญญา บ่มีปัญญาจับมีปัญญาจับแต่จะ แบบนี้ ปวดตับ เดี๋ยวผมสิจัดให้เต็มคาราเบลเลยพวกนี้ ผมสิเอา เรื่องของหวยเถื่อน หวยใต้ดิน แล้วก็หลักๆคือลอตเตอรี่ขายเกินราคา มีแห่งใดแน่ในประเทศไทยลอตเตอรี่บ่ขายเกินราคามีหม่องใดแน่ รัฐบาลประยุทธ์กระจอกมาก รัฐบาลประยุทธ์ กระจอกมาก เพราะว่าบ่สามารถ ควบคุมราคาขายลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เป็นสินค้าของรัฐบาล ที่รัฐบาลเป็นผู้ผลิต ถ้ารัฐบาลเป็นผู้ผลิตขายแล้วเกินราคา พวกมึงบ่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยพวกมึง เอาแค่ปัญญาควบคุมราคาสินค้าของพวกมึงเองเนี่ยพวกมึงยังบ่มีปัญญาควบคุมสินค้าราคาเพราะฉะนั้นเลือกตั้งสมัยหน้าบ่ต้องเลือก เลือกตั้งสมัยหน้าบ่ต้องเลือก แล้วผมก็ต้องซื้อ100 บาท120 บาทด้วย5 ใบ800 5 ใบจริงๆมันต้อง8 5 4 400แต่แม่ง5 ใบขาย800อ่ะ ขายได้เสยเลยขายได้หน้าตาเสย นี่ประเทศไทยประเทศกูมีประเทศที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี สินค้าแม่งเป็นสินค้าของรัฐบาลรัฐบาลเป็นผู้ผลิตโดยหน่วยงานของรัฐบาล เวลาขายอ้างว่า1 2 3 4 5แต่ว่าเวลาถึงประชาชนผู้ซื้อ ราคาใบละ80 บาท มึงเอาส่วนไหนของสมองคิดมึงเขียนมาได้ใน80 บาท มึงเขียนมา80 บาทเขาขาย80 บาทบ่ล่ะบัดนี้ มึงบอกว่ามันเขาขายส่ง72 บาทเวลามันถึงผู้บริโภคมันมีบ่ละ80 บาท ปัญญาอ่อน คิดว่าประชาชนรากหญ้าปกครองง่าย นี่ไงประเทศไทยมันถึงว่าพัฒนาไง ประเทศไทยแม่งอยู่แบบนี้ไงอยู่แบบเนี้ย อำนาจมีอยู่แค่กลุ่มเดียว แล้วก็คุ้มแม่งทั้งประเทศหมดเลยบัดนี้ เอาลูกหลานเอา ญาติพี่น้องแม่งไปเสวยสุขในอำนาจ บ่ได้ห่วงแม่งประเทศเลยบ่ได้ห่วงคนรากหญ้าบ่ได้ห่วงประชาชน ห่วงแต่กลุ่มตัวเอง สมน้ำหน้าเขาบอกว่าอย่างไรแปดเปื้อนเป็นไดพอแปดเปื้อนบัดนี้8 ปีที่ผ่านมาได้อย่างแน่ประชาชน คันที่โง่ไปเลือกมันอีกเลือกไปดิ คันที่โง่คันยังโง่ไปเลือกมันอีกเลือกเลย สมน้ำหน้า ดีเห็นว่าชีวิตอ่ะ ลอตเตอรี่เป็นไหน มึงบ่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยคิดแม่งลอตเตอรี่80 บาทนี่แม่งยังควบคุมบ่ได้ มึงสิให้เขาเกวียนละ50,000เกวียนละแสนมึงก็บ่ต้องไปเชื่อมันดอกยางกิโลละ 8,000 ยางกิโลละ500เอาแค่ความเป็นจริงยางกิโลละ150ก็อยู่ได้แล้วมึงบ่ต้องไปคุยบ่ต้องไปคิด ไอ้ลอตเตอรี่ พิมพ์ราคาติดมาพร้อม80 บาทแม่งยังเห็นบ่ได้ ผมบ่อยากว่าคุ้ยเอ้ยเดี๋ยวแม่งก็ฟ้องผมเองเว้าบ่ได้เขาว่าคุ้ยเอ้ยนี่ เสียใจอยู่ มันเป็นคำที่บ่สุภาพอยากเว้าแต่เว้าบ่ได้คุ้ยเอ้ยนี่ แม่งนี่ประเทศไทยอ่ะ แล้วสิเลือกตั้งอีกแล้ว บ่แม่นเลือกตั้งธรรมดาบัดนี้เป็นเลือกตั้งใหญ่ ยังผูกโยงอยู่กับอำนาจอีก250เสียงของสวอีก แม่งเห็นประเทศไทยเป็นเครื่องมือของพวกมันเห็นประเทศไทยเป็น แม่งพระสยามเทวาธิราชมีจริงนะขอให้พวกมันชิบหายตาย บ่ตายซ่าก็ตายเร็วตายแม่งหมดเลย